ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขณะนี้นะครับเรา มาสัมภาษณ์นะครับคณะ ทำงานนะครับ ซึ่งมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จากศูนย์เสมรักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชและโรงเรียนเชียงใหญ่นะครับ ซึ่งได้มาจัดบูธนิทรรศการในวันนี้นะครับ ตอนก่อนอื่นนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ได้แนะนำตัวก่อนนะครับ เชิญเลยครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานของ ศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เรามาแสดงความยินดี วันนี้ครับมีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ และบุคลากรทางการศึกษานะครับ ได้มารับรางวัลเสมา พิทักษ์นะครับ ซึ่งเราต้องขอบคุณทางผอโรงเรียนเชียรใหญ่นะครับ และก็ทีมงานสมาคมทีมชมรมกศนนครศรีธรรมราชนะครับ ได้มาออกบูธนะครับ ก็ถือว่านี่คือสมาชิกนะครับสมาชิกชมรมและเป็นเจ้าที่ศูนย์เสมารักษ์ที่เราขับเคลื่อนงาน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาครับภายใต้สโลแกนที่ว่านักเรียนปลอดภัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนครศรีธรรมราชนะครับ เราก็รวมตัวกันในการขับเคลื่อนงาน อย่างเป็นระบบครับ
ครับเชิญท่านผอครับได้กล่าวความรู้สึกแหละครับแล้วรู้สึกยังไงครับกับการได้มาร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับ
จะเป็นผู้รับรางวัลนะครับ
ครับผู้รับรางวัลเลยใช่ครับ
โรงเรียนครับ
ครับเชิญครับท่านผอครับ
สวัสดีครับผมนายมงคลสวัสดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพรกลางครับ
ครับ
นะครับรู้สึกว่านะครับ เป็นรางวัลของชีวิตจริงๆนะครับของรางวัลเสมาพิทักษ์นะครับของการที่ทำหน้าที่ของครูดูแล เด็กๆนักเรียนนะครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับมีท่านอื่นนะเชิญเลยครับผมครับ
ผม รองธนวัฒน์สวนจันทร์นะครับจากโรงเรียนชนบ้านนาวานะครับ ก็รู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่เราได้ ร่วมแรงร่วมใจนะครับทำเพื่อลูกๆนักเรียนของเราทุกคนนะครับ ก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งนะครับ
ครับครับขอบคุณครับครับเชิญท่านครับท่านผอครับ
ครับสวัสดีครับ ผมณัฐวิทย์ธนมาศครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีครับ ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจมาก ที่ได้ทำหน้าที่และก็ได้ ร่วมงานและก็ปฏิบัติงาน เพื่อ บรรลุเป้าหมายที่วางด้วยกันนะครับ ก็ มีความภาคภูมิใจมากครับกับรางวัลครับผม
ครับขอบคุณครับ
ท่านครับ
ครับอีกท่านหนึ่งครับผม
ครับสวัสดีครับผมจรัญบำรุงชู ประธานเครือข่ายเสมารักษ์อำเภอชะอวด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหินจากอำเภอชะอวด ก็ดีใจครับที่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรา โดยเฉพาะได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อลูกๆเยาวชนของเราของ นักเรียนนักศึกษาเพื่อความปลอดภัยและเป็นด้วยความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับ เกียรติบัตร หรือเข็มเสมาพิทักษ์ครั้งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับก็นะครับก็ทุกท่าน
ครับเดี๋ยวมีผอ
อีกหนึ่งท่านใช่ไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกับผอเชียรใหญ่ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับผม
สิบตรีวิชาศรีสองสงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่านนท์นะครับ เป็นเลขาศูนย์เสมารักษ์ของอำเภอร่อนพิบูลนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลแล้วก็เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ดูแลลูกๆนักเรียนนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับแล้วมาชมอีกหนึ่งบทบาทนะครับของประธานชมรมพสนนครศรีธรรมราชท่านผู้อำนวยการ
ครับผมครับ ครับครับ
นะครับปราโมทพรหมนินนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเชียรใหญ่ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับท่านผอครับ
วันนี้ได้ยกทัพนะครับมาจัดนิทรรศการครับเชิญท่านผอครับ นี่ครับท่านผอปราโมทครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมปราโมท พรหมนินทร์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนเชียรใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานชมรม พนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษานครศรีธรรมราชครับที่จะกลับกลายเป็นสมาคม พนักงานต่อไปครับ วันนี้เป็นวันที่ดีครับที่ได้ นครศรีธรรมราชได้มีโอกาสมาจัดนิทรรศการ ในระดับประเทศนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องกศนได้รับทราบว่ากศนนั้นขับเคลื่อนกันอย่างไรซึ่งทุกมิติ ครับศูนย์เสมารักษ์ของสำนักงานนครศรีธรรมราชนำโดยท่านศึกษาธิการจังหวัดครับก็ได้นำพา นาวา พนักงานทุกชีวิตครับขับเคลื่อนปฏิบัติสู่พื้นที่กันอย่างจริงจังนะครับแล้วก็หลังจากนี้นั้นก็คงจะขับเคลื่อน กันมากกว่านี้นะครับที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่น หลังที่จะได้ปฏิบัติเพราะว่าประพฤติตนเป็นคนดีของประเทศชาติกันต่อไปครับ
ครับก็ทุกท่านนะครับก็ได้ รับฟังนะครับแนวคิดนะครับและความรู้สึกของท่านผอ.จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ มีความเข้มแข็งนะครับทั้งเครือข่าย ครูอาจารย์นะครับเครือข่ายภาคเอกชนนะครับรวมทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ แกนนำนักเรียนนะครับซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการอบรมแกนนำส่งเสริมความรู้เรียนศาสตร์หรือกนศไปแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่านะครับเรามีทั้งเครือข่ายเด็กนะครับเครือข่ายผู้บริหารเครือข่ายพสนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่น่าติดตามและเป็นเบสพิกที่ให้กับจังหวัดอื่นได้เดินตามแนวทางนี้นะครับสำหรับทุกท่านนะครับก็ขอฝากนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ กลุ่ม Facebook พนสกระทรวงศึกษาธิการนะครับกลุ่ม Facebook นี้นะครับตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษานะครับเป็นศูนย์กลางในการให้ข้อมูลในการแลกเปลี่ยนและการให้บริการกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งท่านวรพจน์ ท่านอะไรนะท่านสลาวุธใช่ไหมครับ
วรวุฒิครับวรวุฒิ
ท่านวรวุฒิประสานพจน์นะครับ ซึ่งเป็นแกนหลักนะครับที่เป็นผู้ประสานงานกับทุกภาคส่วนในจังหวัดนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนะครับรวมทั้งท่านผู้อำนวยการทุกท่านนะครับท่านผอ.โรงเรียนเชียรใหญ่นะครับที่ได้มาเป็นแม่งานในการจัดนิทรรศการและมีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านน้อยในโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณครับ